สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการกำลังวันร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ กลุ่มฮูตีในเยเมนยิงจรวดถล่มอิสราเอลเนทันยาฮูลั่นจะตอบโต้ FBI ชี้เหตุยิงปืนใกล้สนามกอล์ฟทรัมป์เข้าข่ายพยายามลอบสังหาร เผยปูตินอาจใช้การทดลองนิวเคลียร์ตอบโต้ขีปนาวุธยูเครน เซี่ยงไฮ้เตรียมรับมือไต้ฝุ่นเบบินคาคาดแรงสุดในรอบ 75 ปี ส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับมีรายงานเรื่องคนอเมริกันไม่ทิ้งแนวดูแคลนด้วยอาหารกับผลกระทบต่อผู้อพยพ ส่งท้ายกันด้วยรายงานเทคโนโลยีนะครับ มองทะลุสิ่งกีดขวางกับเทคโนโลยีใหม่เพิ่มศักยภาพให้กับรถไร้คนขับติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับคุณนิติการครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องสงครามในตะวันออกกลางนะครับมีกลุ่มฮูตีที่เข้ามา มีส่วนร่วมด้วย
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งในตัวแปรสำหรับสงครามในตะวันออกกลางนะคะเพราะว่าความตึงเครียดรอบใหม่ก็ปะทุขึ้นในวันอาทิตย์ค่ะเมื่อกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนยิงจรวดโจมตีลึกเข้าไปในอิสราเอลซึ่งนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลนั้นประกาศว่าจะตอบโต้ค่ะโดยจรวดของกลุ่มฮูตีตกลงในแถบภาคกลางของอิสราเอลมีเสียงไซเรนเตือนภัยดังลั่นที่สนามบินระหว่างประเทศเบนกูเรียนใกล้นครเทลอาวีฟ ภาพจากสื่อโทรทัศน์ของอิสราเอลแสดงให้เห็นผู้คนวิ่งหาที่หลบภัยแต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือเกิดความเสียหายใดๆขณะที่สายการบินต่างๆนั้นเริ่มกลับมาให้บริการได้ตามปกติหลังจากนั้นนะคะ นายกเนทันยาฮูกล่าวต่อคณะมนตรีในวันอาทิตย์ว่ากลุ่มฮูตีได้ยิงจรวดโจมตีภาคพื้นดินจากเยเมนเข้ามาในดินแดนของเราพวกเราควรจะรู้แล้วว่าเราจะตอบแทนอย่างสาสมต่อความพยายามใดๆก็ตามที่ต้องการทำร้ายเราเมื่อเดือนกรกฎาคมอิสราเอลส่งเครื่องบินรบโจมตีท่าเรือโอเดดาในแถบทะเลแดงของเยเมนหลังจากที่กลุ่มฮูตีกล่าวอ้างว่าเป็นผู้ส่งโดรนหลายลำโจมตีสังหารชาวอิสราเอล1คนที่กรุงเทลอาวีฟและบาดเจ็บ10คนกลุ่มกบฏฮูตีคือหนึ่งในกลุ่มติดอาวุธในตะวันออกกลางที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนับตั้งแต่เกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส โดยกลุ่มกบฏฮูตีซึ่งเป็นพันธมิตรของกลุ่มฮามาสนั้นได้ระดมโจมตีด้วยโดรนและจรวดเข้าไปในอิสราเอลอย่างต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่ถูกระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลสกัดเอาไว้ได้เหนือทะเลแดงค่ะ ขณะเดียวกันทางพรมแดนด้านเหนือของอิสราเอลกลุ่มเฮสบอลาในเลบานอนยิงจรวดราว 40 ลูกเข้าไปในอิสราเอลในช่วงเช้าวันอาทิตย์โดยส่วนใหญ่ตกในเขตที่ราบสูงโกลันและเขตอัปเปอร์กาลิลีของอิสราเอล นายกเนทันยาฮูกล่าวว่าสถานการณ์บริเวณพรมแดนอิสราเอลเลบานอนนั้นยังคงไม่สามารถควบคุมได้ขณะที่กลุ่มเฮสบอลากล่าวว่าจะยุติการโจมตีก็ต่อเมื่อมีการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงในกาซาซะก่อนค่ะ ในวันอาทิตย์กองทัพอิสราเอลกล่าวด้วยว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ตัวประกัน3คนซึ่งพบศพเมื่อหลายเดือนก่อนอาจเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลโดยทางอิสราเอลเปิดเผยรายงานการสืบสวนสาเหตุการเสียชีวิตของตัวประกันทั้ง3คนได้แก่นิกไบเซอร์ รอนเชอร์แมน และเอเลียโทดาโนโดยชี้ว่าพวกเขาอาจเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งสังหารผู้นำกองกำลังกลุ่มฮามาสอาเมดกันดูด้วยทั้งนี้ตัวประกันทั้ง3คนถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไปเมื่อ7ตุลาคมปีที่แล้วค่ะและพบศพของพวกเขาเมื่อเดือนพฤศจิกายนโดยการประกาศครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกค่ะที่มีการเชื่อมโยงการเสียชีวิตของตัวประกันกับการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลโดยผลการสืบสวนดังกล่าวนั้นอาจยิ่งเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลอิสราเอลให้ยอมทำข้อตกลงหยุดยิงเพื่อนำตัวประกันที่ยังคงมีชีวิตอยู่กลับบ้านอย่างปลอดภัยหลังจากที่มีการพบศพตัวประกัน6คนที่เชื่อว่าถูกกลุ่มฮามาสสังหารเมื่อเดือนที่แล้ว โดยกลุ่มฮามาสจับผู้คนไป250คนระหว่างการบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อ7ตุลาคมและปล่อยตัวไปอิสระแล้วกว่า100คนแต่ว่ายังอยู่ในการควบคุมอีกราว100คนนะคะพร้อมทั้งยังคาดว่าเสียชีวิตไปแล้ว35คนค่ะคุณทรงพจน์
ครับต่อเนื่องกันเลยนะครับไปกันที่ ยูเครนบ้างสงครามยูเครนแล้วก็มีเรื่องของการตอบโต้ที่รัสเซียออกมาขู่นะครับโดยทางประธานาธิบดีปูตินเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าจะตอบโต้ชาติตะวันตกหากว่าทางชาติตะวันตกสนับสนุนขีปนาวุธให้กับยูเครนใช้โจมตีรัสเซียนะครับนักวิเคราะห์บอกว่าหนึ่งในทางเลือกของผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินในการตอบโต้ดังกล่าวก็คือโจมตีเป้าหมายทางทหารของชาติตะวันตกและก็ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์นะครับเพื่อแสดงศักยภาพของรัสเซียด้วยความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกยกระดับขึ้นอีกครั้งเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐและนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ของอังกฤษพบหารือที่กรุงวอชิงตันเมื่อวันศุกร์นะครับ เรื่องการอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐและจรวด Storm Shadow ของอังกฤษยิงเข้าไปในรัสเซีย ทางด้านประธานาธิบดีปูตินก็กล่าวเตือนว่าการให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลโจมตีได้นั้นหมายความว่าประเทศในกลุ่มนาโต้และสหรัฐรวมทั้งยุโรปกำลังทำสงครามกับรัสเซียและหากเป็นเช่นนั้นรัสเซียก็มีจะตัดสินอย่างเหมาะสม ตามแต่ภัยคุกคามที่สร้างให้กับรัสเซียนะครับ อันริช เคือนผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธที่สถาบันวิจัยด้านสันติภาพและนโยบายความมั่นคงที่เมืองฮัมบูร์กเยอรมนีเชื่อว่าปูตินอาจใช้วิธีเตือนด้วยการทดสอบนิวเคลียร์เพื่อทำให้ชาติตะวันตกหวาดกลัวและนั่นจะยิ่งทำให้ความขัดแย้งยกระดับขึ้นอย่างน่าหวาดหวั่นนะครับ นักวิชาการผู้นี้ชี้ว่ารัสเซียไม่ได้ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์มาตั้งแต่ปี 1990 1 ปีก่อนการล่มสลายของสหภาพโซเวียตและหากเกิดขึ้นอีกครั้งจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยอันน่าสะพรึงกลัวนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะปูตินอาจรู้สึกว่าตนไม่อยากดูอ่อนแอในการตอบโต้ต่อการสนับสนุนขององค์การนาโต้และชาติตะวันตกที่ให้แก่ยูเครนนะครับ ขณะที่เกอร์ฮาร์ดแมนกอตนะครับผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยแห่งอินสบรักในออสเตรเลียเชื่อเช่นกันว่ามีความเป็นไปได้ที่รัสเซียอาจใช้การทดลองอาวุธนิวเคลียร์เพื่อข่มขู่ตะวันตกพวกเขาอาจเริ่มทดลองอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีทางฝั่งตะวันออกของประเทศก่อนนะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกเขาจริงจังเรื่องการตอบโต้ด้วยนิวเคลียร์นั่นเอง สำหรับในกรณีของอังกฤษนะครับอดีตที่ปรึกษารัฐบาลรัสเซียเวอร์เกมาคอฟชี้ว่ารัสเซียอาจประกาศว่ารัฐบาลอังกฤษได้เปลี่ยนจากการใช้สงครามตัวแทนกับรัสเซียมาเป็นการคุกคามด้วยอาวุธโดยตรงนะครับหากอังกฤษตัดสินใจให้ยูเครนใช้จรวด Storm Shadow โจมตีรัสเซียซึ่งนั่นก็อาจมีผลให้รัสเซียสั่งปิดสถานทูตอังกฤษในกรุงมอสโกและปิดสถานทูตรัสเซียในกรุงลอนดอนสั่งโจมตีโดรนและเครื่องบินรบอังกฤษที่อยู่ใกล้พรมแดนรัสเซียเช่นบริเวณเหนือทะเลดำและอาจรวมถึงการยิงเครื่องบิน F-16 ที่ใช้ขนส่งจรวด Storm Shadow ที่ประจำการอยู่ในโรมาเนียและโปแลนด์ด้วยเช่นกันนะครับคุณนิติการ
ค่ะ ขยับกลับมาที่สหรัฐนะคะ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่รัฐฟลอริดาค่ะ เจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยว่าชายผู้หนึ่งพร้อมกับปืนไรเฟิลจ่อกระบอกปืนไปที่สนามกอล์ฟของโดนัลด์ทรัมป์ในเมืองเวสต์พาล์มบีชนะคะ
ครับ
ขณะที่กำลังทรัมป์นั้นกำลังออกรอบอยู่ที่นั่นเมื่อวันอาทิตย์ค่ะทำให้เจ้าหน้าที่อารักขาของหน่วยงาน Secret Service ต้องยิงตอบโต้ ส่วนทรัมป์ตอนนี้ปลอดภัยดีนะคะ เจ้าหน้าที่สำนักงานสืบสวนกลางของสหรัฐหรือ FBI กล่าวว่ากำลังสืบสวนเหตุการณ์นี้ ซึ่งดูเหมือนว่าเป็นความพยายามลอบสังหารอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ ที่กำลังชิงตำแหน่งผู้นำสมัย2ค่ะสำนักข่าว AP รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าชายคนดังกล่าวทิ้งอาวุธปืนและขับรถหนีไปก่อนจะถูกติดตามจับกุมได้ในเวลาต่อมา และไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์นี้นะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวันอาทิตย์ค่ะสนามกอล์ฟ Trump International Golf Club ใน West Palm Beach ปิดให้บริการบางส่วนชั่วคราว หลังเกิดเหตุทางทรัมป์เดินทางไปที่บ้านพักของเขาที่รีสอร์ทมาอาลาโกไม่ไกลจากสนามกอล์ฟดังกล่าว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์ตกเป็นเป้าความพยายามลอบสังหารเมื่อ 2 เดือนที่แล้วค่ะ ระหว่างการกล่าวปราศรัยที่รัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งกระสุนนั้นโดนช่วงหูขวาของเขาจนเลือดออกนะคะ ส่วนผู้ต้องสงสัยถูกยิงเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุทำเนียบขาวระบุว่าประธานาธิบดีโจไบเดนและรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสต่างได้รับรายงานสรุปเหตุการณ์นี้และความคืบหน้าของการสืบสวนแล้ว และได้กล่าวด้วยว่าทั้งสองคนต่างโล่งอกที่ทรัมป์ปลอดภัย โดยแฮร์ริสตัวแทนพรรคเดโมแครตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีและคู่แข่งของทรัมป์มีแถลงการออกมาว่าดีใจที่ทรัมป์ปลอดภัยและว่าความรุนแรงนั้นต้องหมดไปจากอเมริกา ทรัมป์เพิ่งเดินทางกลับจากรัฐฟลอริดาในช่วงสุดสัปดาห์ค่ะหลังจากเดินทางหาเสียงที่นครลาสเวกัสและรัฐยูทาห์ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา และในสัปดาห์นี้นะคะอดีตประธานาธิบดีสหรัฐมีกำหนดกลับไปหาเสียงอีกครั้งในวันอังคารที่รัฐมิชิแกนและที่รัฐนิวยอร์กในวันพุธค่ะคุณสมพศ
ครับต้องบอกว่าเป็นการเลือกตั้งที่มีประเด็นให้พูดถึงไม่หยุดในแต่ละสัปดาห์นี้ประเด็นออกมามากมายนะครับรวมถึงเรื่องที่เพิ่งออกมาจากการดีเบตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับระหว่าง
ค่ะ ใช่
โดนัลด์ทรัมป์กับคามาลาแฮร์ริสนะครับเป็นประเด็นที่พาดพิงไปถึงผู้อพยพที่รัฐโอไฮโอในเรื่องของการรับประทานสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนะครับวุฒิสมาชิกอเมริกันจากพรรครีพับลิกัน เจดี แวนซ์ซึ่งลงสมัครกับโดนัลด์ทรัมป์ในการชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐกล่าวปกป้องคำอ้างของเขาที่บอกว่ามีผู้อพยพชาวเฮติที่รัฐโอไฮโอซึ่งเป็นรัฐบ้านเกิดของเขานะครับรับประทานเนื้อสุนัขและแมวแม้ว่าบรรดาเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในรัฐนี้จะยืนยันว่าไม่มีหลักฐานในเรื่องนี้ก็ตามนะครับสวแวนซ์กล่าวต่อรายการ State of the Union ของสำนักข่าว CNN ในวันอาทิตย์บอกว่าประชาชนในรัฐของผมบอกกับผมโดยตรงว่าพวกเขาเห็นเรื่องนี้กับตาก็หมายถึงเรื่องที่มีผู้อพยพรับประทานสัตว์เลี้ยงนะครับแวนซ์ยังบอกว่าเป็นความผิดของรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสตัวแทนพรรคเดโมแครตชิงตำแหน่งประธานาธิบดีที่อนุญาตให้มีผู้อพยพชาวเฮติ 20,000 คนย้ายไปอยู่ที่เมืองสปริงฟิลด์รัฐโอไฮโอที่ซึ่งเขาบอกว่ามีเหตุการณ์การกินเนื้อสัตว์เลี้ยงเกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้ยังบอกว่าผู้อพยพเหล่านี้สร้างความลำบากให้กับบริการสาธารณะต่างๆของเมืองนี้ด้วย ทั้งนี้นะครับผู้อพยพชาวเฮติส่วนใหญ่ไม่ใช่คนลักลอบเข้าเมืองพวกเขาเข้าประเทศผ่านโครงการปกป้องสถานะชั่วคราวเพื่อให้สามารถทำงานในอเมริกาได้นะครับ ส่วนผู้ว่าการรัฐโอไฮโอไมค์เดวายจากพรรครีพับลิกันก็กล่าวกับสถานีข่าว ABC บอกว่าการพูดถึงชาวเฮติว่ากินเนื้อสุนัขและแมวนั้นควรยุติลงได้แล้ว บอกด้วยว่าสิ่งที่เราทราบคือชาวเฮติส่วนใหญ่ในสปริงฟิลด์นั้นเข้าประเทศอย่างถูกต้องพวกเขามาที่นี่เพื่อทำงานและเป็นพนักงานที่ดีมาก ทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองสปริงฟิลด์และเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีหลักฐานรองรับคำกล่าวอ้างของแวนซ์ในเรื่องนี้แต่อย่างใด คำกล่าวอ้างที่ว่านี้นะครับเป็นประเด็นไปทั่วโลกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่ออดีตประธานาธิบดีทรัมป์หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาโจมตีรองประธานาธิบดีแฮร์ริสบนเวทีดีเบตที่นครฟิลาเดลเฟียโดยระบุว่าเป็นเพราะความล้มเหลวด้านนโยบายคนเข้าเมืองในรัฐบาลชุดปัจจุบันทำให้มีผู้ลักลอบเข้าเมืองจำนวนมากซึ่งก่ออาชญากรรมในอเมริกานะครับ อีกไม่กี่วันต่อมานะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ทางทรัมป์เนี่ยยังกล่าวหาบอกว่ามีผู้อพยพบางคนนำห่านที่ว่ายอยู่ในบึงของเมืองนี้ไปเป็นอาหารนะครับ
อืม
แต่ว่าชายผู้หนึ่งที่ปรากฏอยู่ในวิดีโอบอกว่าเขาเนี่ยถือห่านตายแล้ว2ตัวเดินข้ามถนน เขาบอกว่าเขานำห่านที่ตายแล้วนั้นไปทิ้งนะครับหลังจากที่พวกมันถูกรถวิ่งชนซึ่งก็ไม่ตรงกับที่ทรัมป์กล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ ทั้งนี้ระหว่างการหาเสียงนะครับทรัมป์บอกว่าหากเขาชนะการเลือกตั้งเขาจะขับผู้อพยพหลายล้านคนออกจากประเทศเริ่มตั้งแต่เมืองสปริงฟิลด์และเมืองออโรรารัฐโคโลราโดที่มีผู้อพยพชาวเวเนซุเอลาย้ายเข้าไปนะครับและเมื่อวันเสาร์ทรัมป์ประกาศทางสื่อสังคมออนไลน์ว่าเมื่อได้เป็นประธานาธิบดีผมจะยุติเหตุการณ์ผู้อพยพบุกรุกอเมริกาทันทีนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับอาหารนะครับแน่นอนนะฮะว่ามีการกล่าวหาชุมชนผู้อพยพในอเมริกามาในอดีตมากมายว่ามีพฤติกรรมแปลกประหลาดบ้างนะครับรับประทานอาหารที่แหวกแนวนะฮะซึ่งก็มีการกล่าวว่าพวกเขาไม่เข้าพวกหรือว่าไม่เหมาะที่จะอยู่ในประเทศที่ย้ายมานั่นเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าพฤติกรรมนี้จะไม่เลือนหายไปจากสังคมอเมริกันซะด้วยนะครับคุณนิติการ
ค่ะก็จะไม่เล่าซ้ำนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะว่าการดูถูกดูแคลนด้วยวัฒนธรรมอาหารในอเมริกานั้นเกิดขึ้นล่าสุดในเวทีดีเบตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐและระหว่างที่เรื่องนี้เนี่ยอาจจะฟังดูแล้วชวนมวนท้องแต่ว่าประเด็นการกล่าวหาผู้อพยพด้วยประเด็นของอาหารการกินเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ของชาวอเมริกันเลยนะคะซ้ำร้ายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วในประวัติศาสตร์อเมริกันคุณทรงพจน์
ครับ
การกล่าวหาและดูถูกดูแคลนด้วยประเด็นด้านอาหารในอเมริกานั้นเริ่มต้นย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่ปลายคริสตทศวรรษที่ 1800 ที่คลื่นผู้อพยพชาวจีนย้ายเข้ามายังฝั่งตะวันตกของอเมริกาและอีกหลายสิบปีต่อจากนั้นคลื่นผู้ย้ายถิ่นฐานจากเอเชียแปซิฟิกอย่างไทยและเวียดนามก็ย้ายตามเข้ามาเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันแล้วเมื่อปีที่แล้วค่ะการให้ร้ายด้านอาหารแบบเดิมๆเนี่ยก็ยังส่งผลกระทบต่อร้านอาหารไทยในแคลิฟอร์เนียนะคะจนถึงขั้นร้านเนี่ยต้องปิดตัวแล้วก็ย้ายไปตั้งร้านที่อื่นมาแล้วด้วยก็ถือว่ายังเป็นปัญหาเรื้อรังในสังคมอเมริกันค่ะคุณทรงพจน์
อืมครับ ครับก็ถือว่ามีผลกระทบอย่างมากเลยต่อชุมชนผู้อพยพนะครับซึ่งรวมถึงชุมชนผู้อพยพชาวไทยด้วยนะครับ
ใช่
นักวิเคราะห์มองประเด็นนี้ว่าอย่างไรคุณนิติการ
ค่ะพอล ฟรีดแมนนะคะอาจารย์ด้านประวัติศาสตร์จาก Yale University กล่าวกับ AP ว่าเบื้องหลังของแนวคิดนี้ไม่ใช่แค่การคุกคามเกี่ยวกับเรื่องรสนิยมแต่มันคือการละเมิดสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ค่ะด้วยการป้ายสีผู้อพยพชาวจีนหรือว่าชนชาติอื่นๆว่าพวกที่กินสิ่งต่างๆที่ชาวอเมริกันไม่คิดจะเอาเข้าปากไป เลยทำให้คนกลุ่มนี้เนี่ยกลายเป็นคนนอกคอกไปโดยปริยายนั่นเอง ชุมชนผู้อพยพอื่นๆที่ไม่ได้ถูกกล่าวหาเรื่องการกินเนื้อสัตว์เลี้ยง เคยเผชิญกับการถูกวิจารณ์เรื่องความแปลกประหลาดในอาหารที่เขาปรุงขึ้นมา ในฐานะผู้ที่ย้ายเข้ามาใหม่ในสหรัฐนะคะยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ชาวอิตาเลียนใส่กระเทียมมากเกินไป หรือว่าชาวอินเดียที่ใส่ผงกะหรี่มากไปอะไรที่ดูไม่เข้าพวกก็ดูจะเป็นเรื่องเป็นราวสำหรับชาวอเมริกันไปซะหมด แม้กระทั่งชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในอเมริกามานานกว่านั้นยังไม่รอดจากทัศนคติแบบเหมารวมแบบนี้ ทั้งการพาดพิงชาวเม็กซิกันและถั่วในเชิงลบ และการดูถูกชาวแอฟริกันอเมริกันเกี่ยวกับไก่ทอดและแตงโม นี่เป็นประเด็นที่ มีการพูดถึงกันอยู่บ่อยครั้ง
ครับ
เอมี่เบนลี่อาจารย์ด้านโภชนาการและอาหารจาก New York University ให้ทัศนะกับ AP ว่ามีชุดคำเหยียดหยามในเกือบทุกเชื้อชาติจากอาหารที่พวกเขากิน และนั่นคือหนทางในการดูหมิ่นผู้คน นั่นไม่ใช่เพราะว่าอาหารเป็นแค่สิ่งยังชีพค่ะ แต่ว่ามันฝังอยู่ในพฤติกรรมการกินและเป็นรากฐานของวัฒนธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง และใช้เป็นเครื่องมือจุดชนวนความเกลียดชังทางเชื้อชาติ และวิวาทะทางการเมืองได้ค่ะคุณทรงพจน์
ครับใช่ฮะก็มีคำหลายคำที่ มีแล้วไปในลักษณะของการ เหยียดสีผิวหรือว่าเหยียดเชื้อชาตินะครับ
ใช่ ใช่
คราวนี้ ไม่ใช่เรื่องอาหารการกินแค่นั้นใช่ไหม
เขาลามไปถึงสิ่งที่กินและวิธีการกินด้วย เพราะว่ามีการยกตัวอย่างเช่นการกินด้วยมือหรือตะเกียบ
อืม
แทนที่จะใช้ส้อมกับมีด
อืม ครับ
อันนี้ก็ถูกหยิบยกขึ้นมาพูด สิ่งนี้อาจจะใช้เป็นการแสดงอคติต่อชนชั้นกับคนยากจนที่ไม่สามารถเข้าถึงโต๊ะอาหารที่มีเครื่องใช้ครบครัน หรือไม่ก็ไม่สามารถกินอาหารแบบที่คนรวยทำกันได้ รวมถึงภาชนะที่ใช้ไม่เหมือนกัน ก็หยิบยกขึ้นมาพูดนะคะ ในฝั่งยุโรปก็โดนชาวอเมริกันพูดถึงในลักษณะดูหมิ่นเช่นกัน แล้วก็เกี่ยวข้องในช่วงเหตุบ้านการเมือง อย่างเช่น ช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียนะคะ ชาวอเมริกันไม่พอใจฝรั่งเศสที่คัดค้านการบุกอิรักก็เลยเรียก French fries ว่า Freedom Fries แทน และชาวอเมริกันก็ใช้คำว่า
ครับ
Krauts ในการดูถูกชาวเยอรมันในช่วงสงครามโลก ซึ่งเป็นการโจมตีวัฒนธรรมอาหารที่ Sauerkraut หรือกะหล่ำเปรี้ยวเป็นอาหารดั้งเดิมของเยอรมนีนะคะ ในเรื่องนี้ดอนน่าอาร์กาบักเซีย ผู้เขียนหนังสือ We Are What We Eat Ethnic Food and the Making of Americans เมื่อปี 1998 เล่าถึงปรากฏการณ์นี้กับ AP ค่ะว่าทัศนคติของชาวอเมริกันในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 คือการเรียกร้องให้เป็นอเมริกันนิยมแบบหมดจด 100% คือผู้อพยพกินอะไรแปลกก็เท่ากับผิดไปหมด และกล่าวว่าในยุคนั้นนะคะ sauerkraut กลายเป็นกะหล่ำปลีแห่งชัยชนะ และยังมีชาวอเมริกันวิจารณ์ครอบครัวอิตาเลียนว่ายังกินสปาเกตตี้อยู่เลย ยังไม่ปรับตัวเป็นหนึ่งเดียวกับอเมริกาสักทีค่ะ
ในขณะที่คุณนิติการรายงานอยู่เนี่ยนะฮะในวิดีโอที่เรา stream ทาง YouTube กับ Facebook ก็มีอาหารมาให้ดูนะเป็นอาหารที่
ค่ะ
พูดถึงมีความผูกพันทางวัฒนธรรมกับประเทศต่างๆด้วยนะฮะดูแล้วก็เกิดความ
ค่ะ
หิวเหมือนกันแต่ว่า อย่างหนึ่งนะฮะพฤติกรรมเนี่ยที่คุณนิติการพูดมาเนี่ยก็พูดในเรื่องของอดีต ยกตัวอย่างต่างๆมากมายคราวนี้เนี่ยอยากถามว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปไหมในสังคมปัจจุบันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง
ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนคือชาวอเมริกันเนี่ยเปิดต่อมรับรสมากขึ้นกินอาหารที่หลากหลายมากขึ้น จากเรื่องของการเข้ามาของผู้อพยพมากขึ้นนะคะแล้วก็การนำเข้าอาหารต่างชาติเข้ามาแต่ว่าอาหารเฮติก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนั้นนะที่พบในนิวยอร์กฟลอริดาก็มีเนื้อแพะกล้ายและมันสำปะหลังมาประกอบอาหารแต่ว่าประเด็นที่ทรัมป์หยิบยกขึ้นมาพูดถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าคนที่เข้ามากินเนื้อสุนัขและแมวและสัตว์เลี้ยงของคนที่อยู่ที่นั่น
ครับ
เป็นการตอกย้ำนะว่าไม่ใช่แค่ดูถูกเรื่องอาหารแต่เป็นการดูถูกวัฒนธรรมของเขาด้วยแล้วแนวคิดเหมารวมนี้ก็ยังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงหรือกุขึ้นมาก็ตามก็สะท้อนว่าแม้ว่าชาวอเมริกันกินอาหารหลากหลายก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะใจกว้างที่จะทานทนกับความแตกต่างของชนชาติอื่นได้เลยค่ะคุณทรงพจน์
ครับขอบคุณมากครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับเรื่องของวัฒนธรรมการกินแล้วก็ผู้อพยพ โยงมาถึงเรื่องของการเมืองอเมริกันด้วยนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยนะครับติดตามเราได้ทาง เว็บไซต์ voathai.com รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆครับ ฟังข่าวภัยธรรมชาติบ้างนะครับทางการนครเซี่ยงไฮ้ศูนย์กลางการเงินของจีน สั่งระงับระบบขนส่งมวลชนเรียกเรือกลับฝั่งและปิดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับรวมทั้งสวนสนุกดิสนีย์รีสอร์ทในวันอาทิตย์เพื่อเตรียมรับมือพายุไต้ฝุ่นเบบินคานะครับที่คาดว่าจะเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดที่พัดถล่มเซี่ยงไฮ้ในรอบ 75 ปี พายุเบบินคาขณะนี้มีความแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับ 1 ความเร็วลมจุดศูนย์กลางเกือบ 144 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอยู่ห่างจากนครเซี่ยงไฮ้ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ไม่ถึง 500 กิโลเมตรและคาดว่าจะทำให้เกิดฝนตกหนักบริเวณชายฝั่งด้านตะวันออกของจีนในวันจันทร์นะครับพายุที่เคยทำให้เกิดฝนตกหนักที่สุดที่เซี่ยงไฮ้ในรอบหลายสิบปีก็คือพายุไต้ฝุ่นกลอเรียนะครับเมื่อปี 1949 หรือ 75 ปีที่แล้วถล่มนครเซี่ยงไฮ้ด้วยความเร็วลม 144 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นกันนะครับ เวลานี้สวนสนุกต่างๆในเซี่ยงไฮ้ประกาศปิดบริการชั่วคราวเช่นเดียวกับเรือข้ามฟากไปเกาะชงหมิงซึ่งเป็นเกาะใหญ่อันดับ 3 ของจีนหรือที่รู้จักว่าเป็นประตูสู่แม่น้ำแยงซีขณะเดียวกันสื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีการระงับเที่ยวบินเข้าและออกจากเซี่ยงไฮ้มากกว่า 600 เที่ยวบินนะครับพายุลูกนี้มาถึงในช่วงเวลาเดียวกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ทั่วประเทศจีนซึ่งทางการประกาศวันหยุด 3 วันและคาดว่าจะมีการเดินทางมากขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับคุณนิติการ
ค่ะไปที่เรื่องของอวกาศกันบ้างนะคะ หลายคนอาจจะจับตาว่านี่จะกลายเป็นของเล่นชิ้นใหม่ของมหาเศรษฐีหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดนะคะมหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยีชาวอเมริกันค่ะเสร็จสิ้นภารกิจเดินสำรวจอวกาศและกลับถึงโลกแล้วเมื่อวันอาทิตย์ หลังจากเยือนนอกโลกเป็นเวลา 5 วันนะคะ โดยยานแคปซูลของ SpaceX ตกลงในอ่าวเม็กซิโกในเช้ามืดวันอาทิตย์ค่ะ โดยมีมหาเศรษฐีเจเรดไอแซคแมนพร้อมวิศวกร SpaceX 2 คน และอดีตนักบินของกองทัพอากาศสหรัฐอีก1คนเดินทางกลับมาด้วย หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจสำรวจอวกาศบนวงโคจร 740 กิโลเมตรเหนือพื้นโลกนะคะ โดยเขากลายเป็นมนุษย์คนที่ 264 ที่ได้เดินสำรวจอวกาศนับตั้งแต่สหภาพโซเวียตเป็นชาติแรกที่ส่งมนุษย์ไปเดินในอวกาศเมื่อปี 1965 โดยในช่วงที่ผ่านมานะคะ การสำรวจอวกาศนั้นล้วนทำโดยนักบินอวกาศมืออาชีพเท่านั้นค่ะ คุณทรงพจน์
ครับ ไปต่อกันนะครับอันดับภาพยนตร์ทำเงินช่วงสุดสัปดาห์นะครับ Beetlejuice Beetlejuice หนังภาคต่อ 36 ปีของผีขี้จุ้ย ผลงานของผู้กำกับหนังแนวแฟนตาซีทิมเบอร์ตันยังไม่ยอมลงจากอันดับหนึ่งง่ายๆนะครับ เก็บไปได้อีก 51ล้าน6แสนดอลลาร์ในตลาดอเมริกาเหนือ รายได้รวมทะลุ 188 ล้านดอลลาร์ไปจากการเข้าฉาย 2 สัปดาห์นะครับ ตามมาอันดับ 2 คือ Speak No Evil หนังสยองขวัญที่ได้เจมส์แมกกาวอยมารับบทนำเข้ามาสัปดาห์แรกในวันศุกร์ที่ 13 เก็บรายได้ไป 11ล้าน5แสนดอลลาร์ อันดับ 3 ยังไม่ห่างหายไปไหนนะครับสำหรับ Deadpool and Wolverine เข้าฉายมาแล้วถึง 8 สัปดาห์ล่าสุด เก็บค่าทำแผลไปได้อีก5ล้าน2แสนดอลลาร์ รายได้รวมในอเมริกาเหนือทะลุ 620 ล้านดอลลาร์ และ 1,300 ล้านดอลลาร์ทั่วโลกนะครับ อันดับ 4 Am I Racist หนังสารคดีแนวเสียดสีคล้ายกับบอแรตที่เคยโด่งดังในอดีตนะครับ เข้ามาสัปดาห์แรกทำรายได้ไป4ล้าน8แสนดอลลาร์ และอันดับ 5 เรแกนหนังอัตชีวประวัติของอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน ทำรายได้ต่อในสัปดาห์ที่ 3 ที่ 3 ล้านดอลลาร์ด้วยกันครับ ส่งท้ายนะครับเป็นรายงานด้านเทคโนโลยีนะครับวิสัยทัศน์ที่รอบด้านและไร้ขีดจำกัด อาจไม่ใช่เรื่องที่พบได้ตามนิยายหรือการ์ตูนวิทยาศาสตร์ หรือซูเปอร์ฮีโร่เท่านั้นนะครับ แต่ใกล้ที่จะเป็นความจริงในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเป็นเพราะความก้าวหน้าในงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐนั่นเอง คุณคมสันศรีธนวิบุญชัยมีรายงานเรื่องของกล้องทะลุผ่านกำแพงมาเสนอส่งท้ายครับ
การมองทะลุกำแพงและสิ่งกีดขวางเคยเป็นพลังพิเศษของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ในจินตนาการนะครับ แต่ทุกวันนี้ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด รัฐแคลิฟอร์เนีย ได้เริ่มศึกษาการใช้พลังงานแสงเลเซอร์ ร่วมกับหลักการสะท้อนแสงจากพื้นผิวของสิ่งต่างๆ ที่อยู่โดยรอบ อย่างเช่นผนัง เพื่อใช้จับภาพวัตถุที่อยู่นอกวิสัยทัศน์ของกล้อง ซึ่งหากพัฒนาได้สำเร็จก็จะช่วยยกระดับความสามารถของวิสัยทัศน์การมองได้อย่างมาก และความก้าวหน้านี้ยังเป็นสิ่งที่จะถูกนำไปต่อยอด เพื่อใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายอีกด้วย
Light source, this laser, it emits a short pulse.
กอร์ดอน เวสไตน์อาจารย์จากภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดอธิบายว่าเมื่อปล่อยเลเซอร์จากจุดกำเนิดแสงที่มีลักษณะเป็นคลื่นพลังงานสั้นๆไปยังพื้นของ
It gets scattered behind the wall.
กำแพงที่มองเห็นได้
Some of the hit the hidden object.
แสงที่ตกกระทบจะ กระจัดกระจายไปยังวัตถุที่ถูกซ่อนไว้ด้านหลังอนุภาคแสงโฟตอนบางส่วนจะไปกระทบกับวัตถุและบางส่วนก็จะเดินทางกลับมายังตำแหน่งของกล้อง เวสไตน์ชี้ว่าระบบจะใช้ระยะเวลาที่อนุภาคแสงโฟตอนเดินทางกลับมาที่กล้องเพื่อคำนวณผลลัพธ์และระบุรูปร่างของวัตถุที่ถูกซ่อนไว้ เทคโนโลยีนี้อาจถูกนำมาใช้พัฒนาระบบการถ่ายภาพไลด้าของรถยนต์ไร้คนขับเพื่อให้ระบบมีข้อมูลของสิ่งที่อยู่รอบตัวที่ดีมากขึ้น เวสไตน์เชื่อว่าระบบรถยนต์ไร้คนขับจะเห็นได้กว้างไกลขึ้นตัดสินใจได้ดีและแม่นยำขึ้นเราไม่ต้องการให้รถมีวิสัยการมองเห็นเทียบเท่าเพียงแค่มนุษย์เราอยากเห็นมันมอบความปลอดภัยที่มากขึ้นไปอีก ความก้าวหน้านี้ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์สำหรับการกู้ภัยได้เช่นกัน
Think about an earthquake. People are buried under rubble.
อาจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดกล่าวว่าลองนึกถึงเหตุแผ่นดินไหวมีผู้ประสบภัยฝังอยู่ข้างใต้หากมีช่องว่างและเรายิงแสงเลเซอร์เข้าไปได้ก็จะสามารถสแกนสภาพแวดล้อมแบบ3มิติในบริเวณที่มองไม่เห็นได้อย่างรวดเร็วและตรวจดูว่าในนั้นมีผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ สิ่งที่ท้าทายมากที่สุดซึ่งทีมวิจัยกำลังเผชิญอยู่คือการคัดกรองอนุภาคแสงโฟตอนทั้งหมดที่กล้องได้รับกลับมาและประมวลสร้างเป็นภาพของวัตถุขึ้นมาใหม่ซึ่งจำเป็นต้องใช้อัลกอริทึมที่มีความซับซ้อนและการจะนำไปใช้งานจริงยังต้องอาศัยเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้ามากกว่านี้ เวสไตน์อาจารย์ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าเผยว่ายังมีอุปสรรคอีกจำนวนมากที่รออยู่ข้างหน้าแต่เขาเชื่อว่าอย่างน้อยเราได้แสดงหลักการความเป็นไปได้ของการมองทะลุสิ่งกีดขวางไปยังวัตถุที่ลับสายตา และในไม่ช้านะครับเราอาจจะได้เห็นเทคโนโลยีนี้โลดแล่นอยู่ตามท้องถนนเพื่อเพิ่มศักยภาพของรถยนต์ไร้คนขับและมอบความปลอดภัยที่มากขึ้นให้กับผู้ใช้งานทุกคนก็เป็นได้ ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ครับและที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์และคุณนิติการต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนีธิกาญจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่าสนใจมากเรื่องที่พูดถึง ยานยนต์ไร้คนขับกับทัศนวิสัยมองทะลุนี่นะคะ จริงๆทัศนวิสัยในการขับรถสำคัญมากนะคะ คุณทรงพจน์คุณนิติการต่อ ความปลอดภัยของการขับขี่รถยนต์ แค่เปลี่ยนรถไป แล้วมุมมองของผู้คนที่ไปนั่งอยู่ในรถหรือคนขับเนี่ยทั้งกระจกหน้ากระจกข้างกระจกหลังเนี่ย
ครับ
ถ้ามันเปลี่ยนไปสักนิดหรือถ้ามันแคบลงหรือถ้ามันไม่เหมือนเดิม มันทำให้โอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงนะคุณทรงพจน์คุณนิติการ
ใช่ค่ะ แล้วการแก้ปัญหาด้วยระบบนี้เนี่ยอาจจะมาช่วยได้มาก โดยเฉพาะจริงๆไม่ต้องถึงเป็นรถยนต์ไร้คนขับค่ะ มีคนขับก็จะช่วยได้มาก
ค่ะ
ใช่
ถูกต้อง
ก็ ใช่อันนี้สำคัญมากอย่างที่คุณธีรรัตน์บอกว่าขึ้นบนนั่งบนที่คนขับแล้วเนี่ยนะฮะกระจกต่างๆเราจะต้องดูดีๆเพราะบางทีเนี่ยปรับ
ถูกต้อง ค่ะ
อืม
ไว้ก่อนหน้านี้
ใช่
ไม่ว่าใครจะมาขับสามีภรรยาอะไรก็แล้วแต่นะฮะมาปรับของเราไว้เราต้องปรับกลับไปให้ดีๆไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดเป็นปัญหาครอบครัวอีก
ค่ะ
คุณเอาความจริงมาล้อเล่นอีกแล้วคุณทรงพจน์
ค่ะแค่มีคนล้างรถให้เราแล้วไปเช็ดตรงกระจกแล้วมันเปลี่ยนทิศมันบุ๋มเข้าไปนิดหน่อยขึ้นรถมาสตาร์ทออกไปโดยที่ไม่ได้มองให้ดีนี่ก็ทำให้หารถข้างๆไม่เจอก็มีเหมือนกันนะคุณทรงพจน์คุณนิติการซึ่งอันตรายมาก
ครับ
ใช่แม้กระทั่งดีไซน์รถบางรุ่นอาจจะมีจุดบอดซึ่งทำให้ไม่สามารถที่จะขับรถได้ดูปกติเวลาถอยรถหรือ
อืม
ขับเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ระบบนี้จะช่วยได้
แต่เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆนี่น่าสนใจนะเพราะว่าเขาช่วยในเรื่องนี้เยอะเขาพยายามหาเนี่ยจุดบอดตรงนี้จุดนั้นจุดนี้แล้วก็เอามาทำเทคโนโลยี
อืม ใช่
แบบเตือนเวลามีรถมาข้างๆหรือว่ามีกล้องที่สามารถมองได้หลายๆมุมมีเซ็นเซอร์หรือว่าเวลาเข้าจอดที่แบบว่ามองจากข้างบนลงมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าช่วยในการที่จะทำให้การขับขี่เนี่ยสะดวกสบายตอบโจทย์สำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะในเรื่องของการขับขี่
อืม อ๋อ ต่อไป ต่อไปเรานั่งสมาธินั่งขัดสมาธิขับรถได้เลย
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะใจเย็น
<laughs> เกินไปนะ
<laughs> ค่ะ